ขุนแผนวัดรัตนชัยหรือวัดจีนครับที่หลวงพ่อกวยเสกหลวงปู่โตเสกและมีเกจิหลายท่านเสกครับเป็นพระขุนแผนองค์เล็ก ที่พ่อกวยปู่โตเสกและเกจิหลายท่านเสกที่น่าใช้มาก ออกวัดจีนนะครับหรือวัดรัตนชัยปี18ครับเป็นพิธีจตุรพิธเลยนะก็คือพิธีเดียวกับพวกเหรียญจตุรพิธที่เล่นกันสูงๆหน่อยนะตอนนี้พลาแรงมากอ่ะนี่เลยครับเอาไปใช้แทนได้แล้วขุนแผนเนี่ยโอ้โห ไข่พาซีกเนี่ยเก๋เยอะนะบอกก่อนอันนี้ตัวจริงครับนี่ตัวจริงดูง่ายพี่ หายากนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอนะ นี่ ตัวจริงคมลึกเนื้อเหมือน เนื้อเป็นไตๆแบบนี้เนื้อแน่นๆแบบนี้ นี่ตัวจริงครับอันนี้สภาพสวยสมบูรณ์เลย นี่แบ่งบูชาครับปกติผมแบ่งอยู่ 1,500 ครับเอาไป999ส่งฟรีนี่ มีองค์เดียวนะสวยๆพารานี้999ครับใครสนใจแอดไลน์ด้านล่างครับแล้วก็ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ